โอ้เสี่ยติงนัง อันนี้คดีดังไหมพี่
ดัง
ดังมาก
ลงหนังสือพิมพ์ประมาณเดือนแน่
รองผู้กำกับอันตราย อุ้มอำมหิตเสี่ยติงนัง
เสี่ยติงนังเนี่ยมันเป็นเรื่องที่พูดไปแล้วมันก็ตำรวจหัวใจสลาย
เฮ้ยเสี่ยติงนังหายตัวไปก่อนอย่างลึกลับ
เขาบอกถ้าไม่ได้นะคุณทำงานเป็นถึงรองผู้กำกับอย่างเงี้ยนะผมเอาไปประจาน
รถก็เลอะเทอะไปหมดเลยเลือดอะแล้วเอาไปขายเนี่ยไม่ต้อง
คือผมจะไม่เชื่อเลยเรื่อง ดี เอ็น เอ ที่เจอแล้วเนี่ยใช้เดาเอามั่วเอาแค่นั้นนะ
เอ้าตายตกลงหาไม่เจอ
ไม่เจอ
ไม่เจอศพเหรอ
ไม่เจอศพให้ตังค์ไปแสนพออยู่ทำจัดการเสร็จอยู่กลับประเทศไปเลยแล้วก็ไม่ชาตินี้ไม่ต้องเจอกันพอไม่ได้ศพก็แจ้งข้อหาฆ่าคนตายไม่ได้
เออ แค่นั้น
แค่นั้น
ร้านวัตถุมงคลออนไลน์คงกระพันสโตร์คือสถานที่ที่เราได้คัดสรรและก็รวบรวมวัตถุมงคลจากวัดชื่อดังทั่วประเทศที่ผมเคยไปถ่ายทำรายการนะครับภายใต้แนวคิดที่ว่าเพื่อช่วยทางวัดให้เช่าบูชาและทำให้ผู้ชมนั้นได้เข้าถึงวัตถุมงคลได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนเงินปัจจัยจากการทำบุญก็จะนำไปทำนุบำรุงวัดหรือใช้ในสาธารณกุศลต่างๆท่านผู้ชมสามารถร่วมเป็นสะพานบุญกับเราได้ที่คงกระพัน ดอท คอม หรือเข้าไปที่ ไลน์ แอท บางอ้อหรือ คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้นะครับเช่าวัตถุมงคลกับเราแน่นอนว่าคุณจะได้ของดีได้ของแท้ได้ทำบุญแล้วก็ได้สนับสนุนช่องเราให้มีคอนเทนต์ดีๆต่อไปครับ มาถึงอีกหนึ่งเรื่องราวที่บอกว่าเป็นคดีดังในช่วงเวลานั้น ขึ้นหน้าหนึ่งทุกฉบับ เสี่ยติงนัง
มีเหรอ
โอ้โหไม่มีได้ไงพล
คือเสี่ยติงนังเนี่ย
ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นนายพลเลยที่ไปทำอ่ะมีชื่อเลย
ตอนนั้นผมผมเป็นผู้กับผู้กับ
พันอาพันตำรวจเอกวีรศักดิ์มีนะวานิชเลย
ผู้กับผู้กับสี่
เออ นะเรื่องราวนี้เป็นยังไงฮะเสี่ยติงนังเป็นใครพี่
นครบาล เสี่ยติงนังเนี่ยคือชื่อ เรียกเล่น ของเจ้าหน้าที่บริษัทสายการบิน ลุคฮันซ่า
ลุฟทันซ่าเออ
อ่าเป็นพนักงานต้อนรับ
ครับ
ของบริษัทแต่ชอบเข้าไปในบ่อนการพนัน
ครับ
ชอบเข้าไปเล่นบ่อนการพนันก็อยู่กลางเมืองอ่ะไม่ต้องไปบอกกับบ่อนไหนเดี๋ยวเขาถูกจับ
ครับ <laughs> เอาเป็นบอลบอลหนึ่งเออ
ก็ เป็นบ่อนบ่อนหนึ่งอยู่กลางเมืองเลยก็ไปเล่นกัน
ครับ
ทีนี้ เสี่ยติงนังเนี่ยไปเล่นในลักษณะที่ว่าเล่นไปออกดอกไปด้วย
ไม่ได้เล่นแบบนักเล่นแบบ
คือ คือไม่เล่นแบบหวังว่าจะได้เงินเป็นล้านอะไรอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนั้นอ่าพอเข้าไปเล่นคนไหนจะกู้เงินก็ร้อยละยี่สิบอันนี้กำลังผิดกฎหมายตามที่นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันกำลังดำเนินการนะ
เออ เออเออ ครับ เพราะว่าดอกเกิน
ดอกเกินกันอ่า
ที่กฎหมายกำหนด
ใช่เขาก็ใช้วิธีนี้เพราะมันมันตรงนั้นมันเป็นเส้นทางสีเทาอยู่นะไหม
ครับ
สีเทาสีดำก็ว่าไปอ่ะอ่าบ่อนการพนันเนี่ย
ครับ คือคนคนนี้เป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน
ใช่
แล้วไปปล่อยกู้ในบ่อนการพนัน
อืม
เอ๊ะปกติอาชีพการปล่อยกู้ในบ่อนการพนันมันจะต้องมีเป็นคนมีแบบ อิทธิพลหรือเป็นคนแบบ
ไม่คือเขา
อะไรนิดนึงดิ
คือเขาก็รู้จักคนเยอะทีเนี้ยเขาเนี่ยสาเหตุที่เขาเป็นอย่างนั้นน่ะเพราะว่านิสัยเขาชอบแบบนั้นเขาก็เข้าไปแล้วก็ออกเงินกู้เข้าไปบ่อยนานเป็นปีอย่างเงี้ยมันก็รู้จักคนเยอะแยะไปหมดถูกไหม
เออ ครับ
อ่าคนก็รู้ว่านี่เป็นใครนี่เป็นใครขับรถอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็เล่นกันไปก็มีตำรวจเข้าไปเล่นมีอะไร หลายหน่วยหลายพวกแล้วก็พอเล่นไปก็เงินหมด เสี่ยติงนังก็
ให้ยืม
ให้กู้ไม่ใช่ให้ยืมให้กู้
ให้กู้
เรียกกู้เลยเพราะทำสัญญาด้วย
เออ ครับ
ร้อยละยี่สิบ
ครับ
อย่างเงี้ยอ่าสาเหตุที่ได้ทำคดีเรื่องนี้อ่ะเริ่มต้นก่อน
ครับ ครับ
เสี่ยติงนังเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ พูดไปแล้วมันก็ ตำรวจหัวใจสลาย
ผู้กระทำความผิดเป็นเจ้าหน้าที่
เป็นเจ้าหน้าที่ครับคือเอาเริ่มต้นเอาอย่างนี้ก็คือ
เออก็ไม่อยากจะพูดนะ อืม
มันก็มี นายตำรวจคนหนึ่งก็กู้เข้าไปประมาณ สามสี่ ล้านเนี่ย
โอ้โห นี่ แบบเล่นเสียขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ก็กู้เข้าไปประมาณ
อืม
สามสี่ ล้านแล้วก็ไปเล่นต่างประเทศไปอะไรด้วยกันไปอะไรก็สนิทกัน
เออก็รู้จักกัน
สนิทกันเลย
สนิทสนมกัน
สนิทสาเหตุที่ได้ทำคดีเรื่องนี้เพราะว่ารถของเสี่ยติงนังเนี่ยเป็นรถเบนซ์
ครับ
ก็เอามาจอดขายอยู่ที่รัชดา
อ้าว
ก็เผอิญว่ามีญาติเขาหรือใครไม่รู้ว่าไปเห็นก็ไปแจ้งความว่ารถของเสี่ยติงนังเนี่ยซึ่งหายตัวไปประมาณสักเกือบยี่สิบวันแล้ว
เฮ้ยเสี่ยติงนังหายตัวไปก่อน
หายตัวไปก่อน
อย่างลึกลับ
อย่างลึกลับ
อ้าวอยู่ๆมีคนไปเจอรถ
ไปเจอรถอยู่ที่เต็นท์รถ
อ้าว
ไอ้ทีนี้ตอนที่คนไปเห็นเนี่ยรถคันนี้ เป็นรถของเสี่ยติงนังแต่เขาเปลี่ยนทะเบียนปลอมอะไรหมดทุกอย่างหมดแล้วนะ
ครับ
เขาก็ยังยืนยันจำได้เขาก็เลยมีการตรวจสอบพอตรวจสอบก็เป็นรถเสี่ยติงนังจริงๆเพราะไม่ได้มันไม่ได้ลบอะไรนะ
เลขตัวถังอะไรพวกนี้ใช่ไหม
อ่าตัวอ่าใช่ใช่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เลขตัวถังไม่ใช่เลขตัวถังเลขนั่นแต่ว่ามันมีบริษัทรถเบนซ์เนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์ของบริษัทต่างหาก
คือคือ อ๋อ
ซึ่งพวกเราไม่รู้ ต้องใช้วิศวกรเขาเป็นคนมาตรวจ
เออ เออ
ถึงจะรู้เขาทำหมดไอ้เรื่องลบพวกนี้แล้วก็ไปจดทะเบียนเล่มใหม่
ครับ ครับ
ทุกอย่างปลอมหมดแต่ว่าเราหนีไม่พ้นวิศวกรของบริษัทเบนซ์
อ๋อ
เขาจะรู้ว่าเดิมคนนี้เป็นรถใครซื้อใครอะไรอย่างนี้อ่ามันถึงเป็นอย่างนั้น
ครับครับ ครับ
ไม่งั้นเขาก็จะมากล้าจอดขาย ที่เต็นท์รถมือสองเหรอ
เออผมก็ว่าเอาละเพราะฉะนั้นหมายความว่าในสมัยก่อนถ้าเราจะมีการปลอมรถเพื่อที่จะเอาไปขายเนี่ยจะต้องมีการลบเลขแปลงปลอมแปลงเลข
ใช่ไหมอ่ะ เล็กโลกแต่ไอ้ตรงเนี้ย รถยี่ห้อแพงๆรถยุโรปส่วนใหญ่จะมีตำหนิของเขาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยเป็นการที่ปลอมแปลงที่
ครับ
เขายังขาดความรู้เรื่องเดียวว่าถ้าใช้วิศวกร พูดไปก็ไม่ดีนะที่จริง ตรวจมันได้หมดเหมือนกับคดีสองแม่ลูกฆ่าสองแม่ลูกอันนั้นผมก็ลืมเล่า
จะบอก จะบอกว่าเอาละต่อไปนี้ไอ้เรื่องขโมยรถเนี่ยคุณไม่ต้องไปทำ คือบริษัทสมัยใหม่เนี่ยทุกยี่ห้อมันทำได้หมดแล้ว
ถูกต้อง
เขาเช็คได้หมดแล้วว่ารถคันนี้ไม่ว่าคุณจะไปปลอมนู่นถอดเครื่อง
ถูกต้อง มันจะมีรหัส
ถอดรหัสอะไรอิเล็กทรอนิกส์เดี๋ยวนี้เขาทำได้หมดแล้ว
แต่ต้องใช้เจ้าหน้าที่เทคนิคของบริษัทนะเท่านั้นที่จะรู้นอกนั้นคนอื่นไม่มีรู้คนขายยังไม่รู้เลยรับรถมาอยู่เป็นตัวแทน
ครับ นะ ฮะ
คนขายรถเบนซ์นะคุณยังไม่รู้เลย
ครับ
คุณต้องไปติดต่อบริษัทใหญ่แล้วให้ส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาถึงจะรู้ว่ารถเนี่ยมันเป็นของใครยังไงจริง
เจ้าหน้าที่เขาจะมีโค้ดลับของเขาเขาจะมีวิธีของเขา
ๆใช่ใช่ครับ แล้วไม่ใช่ที่เดียวนะ
ครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดสองหรือสามที่นะ
ครับ
เช่นสมมุติว่าที่ตรงนี้มันถูกชนแหลกไปละเอียดหรือไฟไหม้
ครับ ครับ
มันก็ยังเหลือตรงอื่นไว้สำหรับตรวจสอบอีกนะ
อันแน่
นะ
เหรอ
ไม่ใช่มีจุดเดียว
โอ
เพราะฉะนั้นเขาทำละเอียดแต่ส่วนใหญ่จะทำอยู่ในบริเวณ
้
body ใหญ่ไม่ทำหน้ารถไม่ทำหลังรถอยู่ใน body ที่คนนั่ง
ครับอ่า
ในสี่ที่นั่งเนี้ย
ครับ
มันจะอยู่ในนั้นแต่อยู่ตรงไหนมั่งเราก็ไม่รู้
ครับ ครับ ไม่บอก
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 ไม่มีการบอกแต่ตรวจสอบแล้วโอเคเป็นของคันนี้ถูกของคนนี้อ่าก็มาตรวจตรงนั้นเสร็จจบก็เป็นรถของเสี่ยติงนังแน่นอนนะจริงๆ
<laughs> ฮะ จริง
พอเป็นรถเสี่ยติงนังขึ้นมาเนี่ยเราก็โยงไปถึงเรื่องเสี่ยติงนังถูกฆ่าตายแล้วเอารถมาเพราะว่าทางญาติพี่น้องเขาไปร้องเรียน
ๆหายไปเนี่ยหายไปไหนอะคนเราอะ
อ่า ถูกต้อง
เออ
ผมยังเป็นผู้กำกับสี่พอดีอ่ะผมก็ต้องไปสืบอีกอ่ะท่านมาแล้วก็สั่งผมพี่ประมวลศักดิ์ก็มีคนอื่น
ครับ
ลูกน้องอีกบางคนมันก็จำไม่ได้เพราะหลายคดีนะก็ไม่ได้พูดชื่อเขาบางคนก็ไลน์บอกไม่เห็นบอกผมเลยผมไปด้วยนะงานนี้อะไรอย่างเงี้ยผมก็บอกว่าผมขอโทษด้วยเพราะว่าบางทีเนี่ยผมจำไม่ได้เพราะลูกน้องมันเยอะไม่รู้ไปคดีนี้ไปกับใครมั่งอ่ะ แต่ที่จำได้ในนี้เพราะมันลงหนังสือพิมพ์มาตลอดอ่ะ
ฮะฮะ
มันก็จำได้หมด
ฮะ
ไปผมก็เรียกเต็นท์รถมาสอบถามที่รัชดาเต็นท์รถก็บอกว่าเขาซื้อมาจากเต็นท์รถ
ครับ
ที่ฝั่งธนผมจำชื่อไม่ได้บุคโลก็เอารถคันนี้ขายต่อมาที่เขา ถามว่ารถไปที่ฝั่งธนไงก็ต้องไปสอบที่ฝั่งธนเอง
ครับ
อ่าก็เอามาคุยเขาก็บอกมี มีตำรวจ เอามาขายบอกยศก็เป็นประทวน
โอ้โห
รู้จักกันก็เอามาขาย
รู้จักกันคือรู้จักกับเต็นท์รถนั้นเอ
รู้จักกับเต็นท์รถก็เอามาขายให้แล้วก็
อ
เขาก็ดูรายละเอียด ทุกอย่างแล้วมันถูกต้องหมดอ่ะถูกไหมเขาก็ซื้อไว้แล้วเขาก็สามารถจะขายขายต่อมาถึงที่นี่ได้
เขาก็เลยซื้อไว้ เออ ครับ
ถูกไหมอ่า
ถูกอ่ะคราวนี้ ก็ต้องไปหาต่อแล้วว่าตำรวจชั้นประทวนนายนั้นเอามาได้ยังไง
อ่าก็ไปหา
อ่า
ตำรวจชั้นประทวนนายนี้ก็ บอกว่าเอามาจากลูกพี่ลูกพี่ให้เอารถมาขาย
ครับ
เขาก็เป็นคนแค่คนขับรถ
เอาเขาก็ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้จริงหรือเปล่า
ไม่ยิง
พี่ยาว <laughs> แต่ก็เจอพี่สอบเขาก็จำใจต้องบอกถูกไหม
รู้ พอบอกว่าลูกพี่ให้เอารถมาขาย
ครับ
ลูกพี่ก็เป็นรองผู้กำกับ
อุ้ย
พอเป็นอย่างนั้นเสร็จปุ๊บเราก็เริ่มไอ้ละเรื่องนี้ ชักจะไปกันใหญ่แล้วอะ
อืม
เราก็สืบต่อไปตามหน้าที่เราที่ต้องทำอะ
ครับ
ก็เรียกตำรวจมาสืบคนขับรถ คนสนิท
ครับ
เป็นจราจรประทวนผมสอบปากคำเสร็จสองวันมันก็หนีแล้วลาป่วยก่อน
ครับ อืม
ลาป่วยลากิจลาจนหมด ไม่เคยมาทำงานอีกเลยแล้วก็หายไปจนถึงทุกวันนี้
อืม หายไปเลยเหรอ
แล้วก็ไม่ถูกจับด้วยนะ
จนถึงทุกวันนี้เหรอ
ใช่ก็หนีไปไม่เจอตัวอีกเลย ผมขี้เกียจบอกชื่อ
เหรอ
เป็นจราจรเสร็จแล้วก็เรียกรองผู้กำกับมาสอบพอสอบรองผู้กำกับเสร็จก็รู้แล้วว่าเขาเป็นคนดำเนินการอะไรอย่างนี้
ทำไมรู้ได้ไงอ่ะพูดตรงๆนะอันตอนนี้เราก็ไม่อยากจะพูดให้เสียหายนะเพียงแต่ว่าอ่ะคนที่เป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ต้องรู้วิธีคุยกับพี่อ่ะผม
อืม ก็ผม
ผมก็เรียนมาผมก็เรียนมาวิธี
ผมผมกับพี่ประมวลศักดิ์เนี่ยคือตอนนั้นน่ะพี่ประมวลศักดิ์อ่ะได้รับความเคารพในเรื่องของสืบสวนมาก
ครับ
ผมกับพี่ประมวลศักดิ์สองคนเนี่ยรองผู้กำกับเนี่ยเขาเรียกพี่ทั้งคู่
ฮะ
เขาเป็นรุ่นน้องผม
ถูก
พูดกันตรงๆเขาก็เล่าให้ฟังอ่ะแต่ถามว่าให้เขาไปรับสารภาพไหมเขาไม่ไป
เอาเขาเล่าความจริงให้พี่ฟังก่อนเลยเหรอเหรอ
ก็ก่อนจะเล่าก็พูดกันนานอ่ะ ไม่ใช่แป๊บเดียวอย่างที่อย่างที่ผมเล่าอ่ะมันแป๊บเดียวคือง่ายๆเข้าใจไหมแต่พอจริงๆพูดหมดแล้วเนี่ย
น้อง น้อง เออ
เขาก็บอกแต่ว่าให้เขาไปให้การตามเนี้ยเขาไม่ไป เขาไม่ให้เขาปฏิเสธหมดเพราะเขาเป็นตำรวจ
เออก็ใช่ไงเขาก็รู้กฎหมายเขาก็เรียนมา
ถูกไหม อ่า อ่าแต่เรื่องจริงๆเสี่ยติงนังก็โทรไปทวงหนี้
เอ้า ครับ
เพราะเบื่อแล้วไม่จ่ายสักที
ครับ
เขาบอกงั้นเดี๋ยววันนี้มาเอาเลยมาเอาที่นี่ที่นี่
ครับ
อ่าก็ไปเขาก็จับขึ้นรถเบนซ์ของเสี่ยติงนังนะแล้วก็มีรถขับตาม
พร้อมเขาไปกับพวกเขานะ
เขาไปกับพวกเขา
นะฮะ
ตำรวจสามพลเรือนสอง
ครับ
ตำรวจก็คือมีรองด้วย
ครับ
แล้วก็
อีกสองคน
คนคนขับรถหนึ่ง
ครับ
และอีกคนหนึ่งก็เป็นคนสนิท
ครับ
เป็นจราจร
พี่ยาวไม่ใช่สมมุติว่าผมเป็นลูกน้องอย่างเงี้ยเจ้านายบอกเฮ้ยมึงช่วยมาอุ้มไอ้นี่หน่อยโอ้โหไปกล้าทำได้ไง
อ่า ไม่มีไม่มีใครกล้าทำหรอก
เอาก็ได้ไงก็ไปทำกับเขาไง
ก็มันเป็นคนขับรถคนหนึ่งแต่อีกคนหนึ่งอ่ะมันก็ไม่ได้คิดว่าอะไรเพราะว่า
อุ้มเฉยๆอุ้มมาขู่นู่นนี่นั่นไม่ได้คิดว่าจะฆ่าอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่อุ้มมาเสร็จพอไปถึงก็ ยิงตายเลยเขายิงเอง
ลองเขายิงเขาเองเหรอ จากคำสืบสวนอะโอ้โห แล้วแสดงว่าแกก็
ทีนี้
เคืองมากเลยนะ
อ้าวก็มันอยู่ไม่ได้แล้วอ่ะแล้วก็
พี่แล้วแล้วเอาง่ายๆ เป็นตำรวจอะอ่ะโอเคละติดการพนันก็ก็
ไม่ถูกแล้ว
เอาไม่ดีแล้วนะแต่ว่าโอเคก็เป็นเรื่องน่าเศร้านะแต่ทำไมต้องไปฆ่าเขาว่าก็ติดไว้ก่อนไม่เป็นไรมัน
เออ ไม่ได้ มันติดไม่ได้แล้วเพราะว่าอะไรรู้ไหมเดี๋ยวนะผมที่มันพูดคือมันน่ะ ทวงแล้วไม่ว่านะมันจะประจาน
อ๋อติงนางคู
เพราะมันติดติงนางเนี่ยที่เขาเรียกเสียติงนางเพราะมันมี
เออเออ
บุคลิกเป็นตุ๊ดมันตัดออก
อ่าอันนี้
เป็นประมาณอย่างนั้นอ่ะอ่า
เป็นบุคลิกของเขาเป็น แอล จี บี ที
ก็ถูกต้องแอล
เออ
จี บี ที เลยแหละอ่า
เอ อ
เขาบอกถ้าไม่ได้นะคุณทำงานเป็นถึง รองผู้กำกับอย่างเงี้ยนะ ผมเอาไปประจาน คุณติดหนี้ผมแล้วแล้วคุณติดหนี้เพราะอะไรเล่นการพนันยืมผมในบ่อนอยู่ได้ไหม ก็อยู่ไม่ได้อีก
ไม่ได้เลย
อ่านี่คือเหมือนกับโดนขู่นะ
อืม
ถูกไหม
ครับ
อันนี้ก็ไม่ไหวแล้วก็ทำไงดีเพราะไม่มีเงินจ่ายแน่นอน
อืม
ก็ต้องเอาไปอย่างเงี้ยพอเราสืบต่อไปเสร็จเนี่ย
ครับ
เราก็ไปเอาหาศพว่ามัน ที่ไหนยังไง
เขาบอกว่าว่าไว้ไหน
ไม่บอก
ไม่บอก
เพราะเขาไม่รู้
เอ้า ไม่รู้ได้ไงอ่ะ
อ้าวผมจะบอกให้
อ่า
พอเขาก็อุ้มใส่รถเขาก็ไปไปถึง บ้านเขาที่นครปฐม
ครับ
พอไปถึงบ้านเขาที่นครปฐมอ่ะเขาก็ไปบอก ลูกน้องที่บ้านเขา
ครับ
เป็นเขมรนะ ไม่ใช่คนไทย
ลูกน้องที่บ้านอ่า
อ่าเป็นคนเขมรซึ่งอยู่มาก็ประมาณนักสองสามปีอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ก็บอกคนเขมรว่าเขาขับรถชนคนตายเนี่ยเอาใส่มาลังรถอ่ะ เอาไปทิ้งทำลายให้หน่อยจะทำยังไงก็ได้ไปหาเพื่อนมาอีกสักคนสองคนช่วยกันเอาไปแสนหนึ่ง
โอ้โห
แล้วถามว่าเขารู้ไหมไปทำที่ไหน
คนนั้น ไม่รู้อะที่คราวนี้
ก็ไม่รู้อะสิเพราะว่าคนทำเนี่ยกลับเขมรไปเลย
เอาพี่แล้วเราไม่ได้ควบคุมตัวเขาไว้เหรอ
มันเราไปมันไปแล้วมันทำเสร็จไปตั้งเดือนหนึ่งจำได้ไหม
ฮะ
ที่ผมบอกว่าอุ้มมาเนี่ยเดือนหนึ่งผมถึงมาเจอรถอยู่ที่เขตผม
ฮะ ฮะ ฮะ
นั่นมันเดือนหนึ่งแล้วนะ
ฮะ
อ่ะมันก็ไปถึงไหนแล้วอ่ะ
เอาเขาไปก่อนเลยเหรอ
ไปก่อนแล้วเผาเสร็จเขาก็บอกให้ไปเลย
โอ
ไม่ต้องก้ลับมาอีกแล้วก็ไม่ชาตินี้ไม่ต้องเจอกัน
เอาแล้วพี่ไปสอบสวนเขาตอนไหนอ่ะ
มาผมไม่ได้เคยสอบเขาผมสอบคุยจากนี่คุยจากตำรวจก็ ตังแสนเนี่ยไปเช่ารถกระบะมาคันหนึ่ง
ครับ
ที่รู้นะที่มันเล่านะแค่นั้นนะแล้วมันก็ขับออกไปพอขับออกไปก็จบไม่รู้มันไปไหนไปทำอะไรที่ไหน
ครับ เอ้า อันนี้พี่ได้คุยกับใครเรื่องเรื่องเนี้ย
ลูกน้องตำรวจไง ก็มันมันไปกันที่บ้านหมดถูกไหมมันจับไปทั้งหมดห้าคน
อ๋อ เออ เออ
มีพลเรือนสองถูกไหมอ่า
ฮะฮะ
ตำรวจสามถูกไหมอ่าเพราะฉะนั้นพอหลังจากนั้นป่ามันก็ไม่รู้กันแล้วก็หายไป
ฮะ เขมรนั่นเขาทำเสร็จเขาก็ไปแล้ว
ให้ตังค์ไปแสนพออยู่ทำจัดการเสร็จ
เออ ฮะ
อยู่กลับประเทศไปเลย
เออ
ไปชวนเพื่อนคนไหนก็ยังไม่รู้เลย
เออ
คือไอ้คนที่ไปทำมันก็เข้าใจว่าเจ้านายขับรถชนคนคนมาจริงหรือเปล่าแล้วยังไงผมก็ไม่รู้
อืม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 ครับ
อ่าแล้วไปทำตรงไหนที่ไหนยังไงเอาไปฝังหรือว่าเอาไปเผาหรือไปทำอะไรก็ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้อีกแล้วสุด
แล้วพี่เชื่อเขาเหรอ
โธ่ทำไมจะไม่เชื่อก็พูดกันหมดไม่มีเหลือแล้ว
<laughs>
พอไม่เจอศพแล้วทำไมรู้ไหมแจ้งข้อหาฆ่าคนตายไม่ได้
ฮะ ก็นั่นสิ
ก็ผมเคยบอกแล้วไงว่าถ้าไม่เจอศพกฎหมายไทยแจ้งข้อหาฆ่าคนตายไม่ได้
คนหายอย่างเดียว
ก็ได้แค่คนหาย
เออ
แล้วก็ไปโดนตอนหลังเนี่ยพนักงานสอบสวนเขาก็ออกเนี่ยปลอมเอกสารเรื่องรถยนต์น่ะ
ฮะ
นึกออกไหมที่เปลี่ยนจากนี่ก็เป็นพอเขาปลอมทะเบียนในเสร็จแล้วนะ
นึกออก ครับ
เขาขับรถคันนี้นะไปที่บ่อน ตอนแรกก่อนที่จะไปเต็นท์รถ
ครับ
ที่บุคโลนะ
ครับ
ไปที่บ่อนแล้วไปบอกขายบอกเนี่ยเป็นการชดใช้หนี้สินกัน
อืม
คนอื่นที่เขาเคยอยู่สนิทกับเสี่ยติงนังก็จำรถได้นะก็ไม่มีใครกันซื้อไว้ก็ถึงเอาไปขายเต็นท์
ไม่มีใครกล้าซื้อ
ไม่มีใครกล้าซื้อ
ทีแรกจะขายตรงนั้นอืมอืม
ใช่ใช่แต่ก็ไม่มีใครกล้าซื้อ ก็เอาไปก็เลยเอาไปขายเต็นท์
ครับ
แต่การเปลี่ยนปลอมอะไรทุกอย่างมาเนี่ยมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว
ครับพี่ยาวก็แสดงว่ารถก็เลอะเทอะไปหมดเลยเลือดอะแล้วเอาไปขายเนี่ยไม่ต้อง
มันก็จบ คือ รถมันเนี่ยเขาก็ล้างมาอย่างดีอ่ะแต่นี้มันก็บอกว่ามีการตรวจ ดี เอ็น เอ เนี่ยผมไม่เชื่อเพราะ ดี เอ็น เอ มันเกินเป็นเดือนๆแล้วมันหาไม่เจอหรอก
อืม
ในเรื่องที่คนเขาเล่ากันอะไรอย่างเงี้ยนะใน ในข่าวสื่อมวลชนน่ะเขาก็ลงว่าเนี่ยเจอตัว ดี เอ็น เอ รถเลอะ
ในรถคราบเลือด
ผมถามว่าเดือนหนึ่งอ่ะขายมาสองที่อ่ะ
เออ
คิดว่าเขาทำความสะอาดไหม
โอ้โหอย่างดีเลยซุป super clean เลย
ก็ถูก ไง ก็ถูกเพราะเขาต้องเอาไปขายในรถแล้วขายมาสองเต็นท์แล้วอ่ะ
ถูก ครับ
ถูกไหมอ่าเพราะฉะนั้นผมจะไม่เชื่อจุดนี้ในสื่อมวลชนที่ลงไป
ครับ เออ
ผมจะไม่เชื่อเลยเรื่อง
เออ
ดี เอ็น เอ ที่เจอแล้วเนี่ย
ครับ
ใช้เดาเอามั่วเอาแค่นั้นนะ
พี่ยาวแล้วอย่างนี้เสี่ยติงนังเขาก็หาไม่เจอเลย
ก็น่าสงสารทุกวันนี้ยังไม่รู้เลยว่าที่ไหน
อ้าว เอ้าตายตกลงหาไม่เจอ
ไม่เจอ
ไม่เจอศพเหรอ
ไม่เจอศพ
อ้าว
เพราะเราไม่รู้คนทำเป็นใครไปไหนอ่ะรู้แต่เป็นเขมรอยู่ที่บ้าน
มันก็มีบทเรียนนะพี่ว่าจริงๆเนี่ยเห็นไหมพอเราเลือกจะไปเดินในเส้นทางสีเทานะ
ใช่
คุณอาจจะไม่ได้เกเรมากแค่ออกเงินกู้แต่ไปออกเงินกู้ในบ่อนเห็นไหมเราก็อยู่ในสถานที่สีเทา
สถานที่เทาแล้วเราเอาเปรียบเรื่องดอกเบี้ยเขาไง
เหตุ เออ
มหาศาล
เออ แล้วสุดท้ายมันก็มีเหตุให้ไปเจอเรื่องร้ายๆในชีวิต
มันก็เป็นอย่างเงี้ย ก็ถูกไงก็มันขึ้นอยู่ขึ้นขึ้นอยู่กับกรรมของคนน่ะ
อืม ครับ
ผมมองว่าคุณเลือกเดินทางไหนอ่ะ
อืม
ถ้าคุณเลือกในทางเดินสีเทา ทางเดินไอ้สีดำนะคุณไม่รอดอ่ะเท่าที่ผมดูนะ
ฮะ
แทบทุกคนน่ะผมก็อยากจะพูดว่ายังไงดีอ่ะว่า คือเราเป็นคนกลาง
ครับ
เราไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวแต่ว่าเราเป็นหน้าที่หน้าที่ของเราคือสืบสวนจับกุม
ครับ ครับ
คนถูกฆ่าตายหรือคนถูกยิงตายหรือยิงเขาตายอะไรทุกอย่างแล้วถูกยิงตายอะไรเงี้ยก็
ครับ ครับ
สุดท้ายก็ขอไปสู่สัมปรายภพที่ดีไหนๆมันก็เวรกรรมมันก็จบไปแล้ว
พี่ยาวแล้ว เนี่ยด้วยความที่ผู้ต้องหาเขาเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจอะพอมีคดีอย่างงี้เขาไม่มาขอกันบ้างเหรอพี่พี่ยาวผมก็รุ่นน้องพี่นะนี่ พี่ผมก็
ไม่พูดได้ไหม ไม่ตอบอันนี้ไม่ตอบ แต่ว่าผมเป็นคนตรง
เออ
ไม่ได้ ทีนี้มันไม่เจอศพอ่ะการรับสารภาพเนี่ยมันก็จะไม่มีการรับสารภาพเรื่องพวกนี้
ฮะ
พอพอไม่เจอศพเสร็จปุ๊บเนี่ย
ครับ
มันก็แจ้งข้อหาฆ่าคนตายไม่ได้
ครับ
เพราะไม่รู้ว่าตายยังไงเป็นอะไรยังไงไม่รู้หมดพอไม่ได้ศพก็แจ้งข้อหาฆ่าคนตายไม่ได้เขาก็ผิดเรื่องปลอมเอกสารรถยนต์
เออเออเออ แค่นั้น
แค่นั้นพนักงานสอบสวนก็ออกหมายจับในเรื่องปลอมแปลงเอกสารพอออกมาจะออกหมายจับปุ๊บเนี่ยเขาก็หนีไปอเมริกาเลย รอผู้กำกับ
ตกลงหนีไปเลย
หนีไปอเมริกาเลยแต่ว่าไม่ใช่ฆ่าคนตายนะเพราะศพไม่เจอก็หนีเรื่องปลอมเอกสาร
โอ้โห
มันเป็นอย่างนี้
สรุป สรุปเขาก็รอด
อ่ะพอหนีไปอเมริกา หลังจากนั้นไปอยู่ไปอเมริกาเท่าที่ผมตามคดีตามข่าวนะ เขาไปเล่นการพนันนี่
ไปนู่นยังเล่นอีก
อืมก็ไปหลอก
โอ้โหแกสุดๆเลยนะ
ก็หลอกครอบครัวหลอกอะไรหลายอย่างผมไม่อยากเล่าตรงเนี้ยเสร็จแล้วก็อีกประมาณสักหกปีได้มั้งหกเจ็ดปีที่หนีไปอยู่กลับมาเมืองไทย
กลับมา
กลับมาเสร็จแล้วก็ไปทำคดีหลอกที่จังหวัดกระบี่ถูกจับ เปลี่ยนชื่อเป็นนามสกุลพอถูกจับอ่ะศาลก็ประมวลความเห็นรวมทั้งไอ้ปลอมเอกสารรวมทั้งหมดศาลจำคุกสิบหกปี
ครับ
กับเรื่องรวมทั้งรวมรวมเรื่องที่กระบี่ที่ไปหลอกหรืออะไรนะ
ครับ
ก็สุดท้ายก็ติดคุกสิบหกปี ติดจริงๆสามปี
ตอนนี้ก็พ้นโทษมาแล้ว
เพราะมีอภัยโทษมีอะไรไม่
อืม
ออกมาพอหลังจากนั้นมาออกมาได้พักประมาณปีกว่าก็ทำความผิดอีก
อืม
ก็เขาก็ไปซื้อทองทีหนึ่งสามร้อยบาทด้วยเอาเขาเรียกเช็คเคลียริ่ง
ครับ
เอาไปวางร้านทองดูอ้อเช็คจริง
ครับ
พอเอาไปขึ้นเงินอ้าวมันเป็นเช็คขึ้นไม่ได้ก็เท่ากับโกงเขาอีกฉ้อโกงได้ไปทั้งหมดสิบหกล้าน
สิบหกล้าน
อืม
ประมาณสิบหกล้าน
อืม
โอ้พี่แล้วไอ้เช็ค clearing เนี่ยทำไมมันดูง่ายจังมันดูมันดูไม่ออกเหรอว่า
เคลียร์ คือมาดูผมก็ไม่เข้าใจมากนะ ผมก็เพียงแต่มองว่าเช็ค clearing หมายถึงว่าเอาไว้สำหรับรอ clearing อะไรสักอย่างเนี่ยซึ่งไม่ได้มาจ่ายนี้แต่มันจ่ายมาเนี่ยมันดูแล้วโอเคเป็นเช็คที่คือถ้าสมมติเราไม่เช็คกลับไปที่ธนาคารเราจะไม่รู้ว่ามันแต่เขาไปทำ
เออ
clearing ว่ายังไงผมไม่เข้าใจอืม
อ๋อก็จะเป็นวิธีของเขาเลยนะต้องเป็นวิธีของเขาที่แยบยล
เป็นวิธีของเขาเป็น ก็ ก็วิธีคิดของตำรวจเข้าใจไหมว่าดูง่ายๆแล้วก็โทษมันนิดเดียวแต่เอาเขาเยอะไง
เออเออ เออ
โทษมันก็เยอะไปตามคือเต็มอ่ะลงเต็มอ่ะห้าปีอะไรก็ว่าไปฉ้อโกงอ่ะทำสามคดีก็สิบห้าปีแล้ว
ครับ
ติดคุกใหม่
โอ้โหนะ
ติดอีกประมาณสักห้าปีออกมาอีก
ครับ
ทีนี้ไปอีสาน
<laughs> ไปทำอีกคดีเหรอ จริงเหรอพี่
ก็ไปโกงไปโกงทองแบบนี้อีกอืมตอนนี้ กลับเข้าไปอีกอะทีนี้ไม่รู้กี่ปี
พี่ทำไม แกก็อยู่ในวังวนอย่างเงี้ยนะมันออกไม่ได้นะเพราะว่าแกก็ไม่รู้จะไปทำอะไรอะ
มันออกไม่ได้จริงๆเพราะว่า ถูกต้องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เพื่อนฝูงก็เข็ดหมดอ่ะเพราะเจอเพื่อนคนไหนก็ขอตังค์มือตรงไหนก็ขอตังค์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือก็อยู่ไม่ได้ก็ต้องพึ่งตัวเองอ่ะก็เป็นอย่างนี้สุดท้ายมันก็เป็นอย่างนี้ชีวิตแล้วตอนนี้เขาอายุหกสิบกว่าแล้ว
เออก็น่าเห็นใจนะเนี่ยการพนันทำให้อนาคตทุกอย่างเสียหมดเลยนะพี่นะ
ก็ ต้องสอนเลยบอก เอฟ ซี เลยบอกการพนันไม่จำเป็นอย่าไปเล่นไม่มีรวย
เออ ครับ เอออ่ะพูดกันตรงๆพี่ท่านนั้นนะพี่รองผู้กำกับท่านนั้นน่ะเขาก็เป็นคนที่มาจากครอบครัวดีมีฐานะนะผมดูในข่าวอ่ะ
อ่า ดี
ครอบครัวดีมีฐานะ
คือผมบอกให้เลยว่าพ่อเขาเนี่ยเป็นเจ้าของรถสายสามพรานกรุงเทพ
ครับ
เป็นของรถเมล์
ครับ
อ่าเสร็จแล้วเขาก็คือในนิสัยจริงๆเขาเป็นคนดีนะถ้ากับเพื่อนฝูงกับอะไรเขาเป็นคนสปอร์ตเป็นคนดีเป็นคนเปย์
ครับ ครับ
อ่าอย่างนี้
แต่ว่าโอเคละ
อ่า ตั้งแต่เรียนน่ะถ้าวันไหนปล่อยจากโรงเรียนน่ะ
ครับ
จากสามพรานน่ะ
ครับ
ถ้าสมมุติว่า เพื่อนรุ่นเขามาขึ้นฟรี
เขาก็อยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว
พาไปเที่ยวฟรี อ่าเขาอยู่กันอยู่แล้วก็ใช่ไงก็ขึ้นฟรีหมด
บ้านเขาอะ เออ
ให้กลับฟรีอะไรฟรีหมดเพื่อนในรุ่นในอะไรเขาก็รักเขาก็ชอบใจหมดอ่ะ
อืม
ไม่ใช่เป็นคนคือถ้าคนอื่นมองอ่ะไม่น่าเชื่อเขาจะกลับมาเป็นคนอย่างนี้
อืม
แล้วไม่ใช่ช้าด้วยนะเป็นรองผู้กำกับเร็วด้วยนะ <laughs> แต่การพนันทำให้คนพินาศ
นี่แหละจริงๆจริงๆจริงๆจากคนดีเห็นไหมพี่
ใช่
จังหวะชีวิตนะกำลังจะมีอนาคตที่สดใส
จากคนที่เพื่อนจากคนที่เพื่อนรักคนที่มี
อืมอืม
ไม่มีปัญหาอะไรเลยไม่ว่าเงินทองของครอบครัวทุกสิ่งทุกอย่างคือมีครบแล้วก็พร้อมแล้วแล้วเขาได้มรดกตอนแม่เสียเนี่ยได้มาประมาณสี่ห้าสิบสามสิบล้านอะไรประมาณอย่างนั้นน่ะ
อืม โอ้โหเยอะมากนะเงิน
แต่เขาไปเสียการพนันหมด
โอ้เนี่ยเสียดายเนี่ย
เขาผมถึงบอกว่าต้องเตือนการเล่นการพนันเลยคุณไม่มีรวยบอกให้เลย
เออ นะ
ว่าคุณจะมาได้มีเงินล้านหนึ่งคุณจะหวังไปได้สิบล้านอย่าไปหวัง หมด
อนาคตอะไรหมดเลยเออ
พังหมดทุกอย่างชีวิตก็จบลงแบบนี้
ปีศาจผีร้าย
ใช่ ถูก
ที่มาหลอกหลอนนะ
เรื่องจริง
แล้วเขาก็ติดจนไปถึงอเมริกาไปอะไรไปทำ
ใช่ใช่
แล้วผมว่าที่เขาไปนู่นจนต้องกลับมาเนี่ยเพราะอยู่ไม่ได้ไง
หมดเหมือนกัน ผมก็ว่าเหมือนกันแต่ไม่อยากจะคิดแทนเข้าใจไหม
นะ เออเพราะไม่งั้นเนี่ยเขาอยู่ที่นู่นเขาก็ไม่นั้นมันจะกลับมาให้ถูกจับทำไมอ่ะ
ถ้าเขาทำงานทำการถูกไหม
เออ
หรือไปทำงานทำการความรู้ก็พอมี
ครับครับ
เขาก็อยู่ได้แต่นี้เขาไม่อยู่เพราะอะไรผมก็ว่ามันน่าจะมีปัญหาอะไรอีกอ่ะ
อืมอืม
เพราะชีวิตเขาเป็นอย่างนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นเลิกเหอะการพนัน
ไปลุ่มหลงกับผีปีศาจการพนันนี่ไม่ได้เลยนะ
อย่าไปยุ่งเกี่ยว ถูกต้อง ไม่ได้
ตัวเองไม่ได้ตายคนเดียวนะครอบครัวพี่น้องลูกเต้าเละไปหมด
ใช่ ผมบอกให้เลยว่าเล่นการพนันนะทุกที่โกงหมดเขาไม่ได้โกงตลอดเวลาแต่เขามีจังหวะที่จะโกง ช่วงไหนที่เงินเขาดูแล้วก็จะเข้าเนื้อเขาก็จะเริ่มโกง
อืม
แต่ถ้าตอนไหนที่เขายังได้อยู่เขาก็จะเล่นปกติคนเล่นก็ได้คนไหนโชคดีก็ได้ไปแต่ช่วงที่เขาโกงเนี่ยเขาไม่ได้โกงตลอดเวลา
ครับ ครับ
ช่วงที่เขาโกงเนี่ยเขาก็จะโกงเป็นชั่วโมงหนึ่งเขาก็ได้เงินคืนมา ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่เราเข้าไปช่วงที่เขาโกงคือเราหมดตัว
ฮะ เออซวยเลย
ไม่มีที่ไหนไม่โกงแม้แต่ บ่อนมาเก๊าบ่อนทุกที่โกงหมดแต่โกงเป็นช่วงๆตอนนี้เขาถ้าเตือนกันแล้วก็เตือนเรื่องการพนันออนไลน์อ่ะบอกให้เลิกซะเพราะมันโกงทุกอันทุกเว็บ
เลย เลย ฮะ อืม โหเยอะเยอะ
ก็ใช่ไงแล้วมันเยอะมาก บอก เอฟ ซี เลยว่าถ้าคุณหลงเข้าไปเล่นนะคือคุณหมดตัวคุณไม่มีทางได้
แล้วใครที่ไปเห็นนะหน้าพี่หนุ่มเนี่ยไอ้เว็บพนันมันชอบเอาผมไปเหมือน ตัดไปสั้นๆแล้วไปหลอกโฆษณาออนไลน์
โฆษณา แจ้งความ ต้องแจ้งความ
จริงๆพี่
ต้องแจ้งความ
คนส่งมาหาผมเต็มเลย
ต้องแจ้งความเลยนะคือไม่ใช่ไม่ใช่หนุ่มเป็นคนเดียวนะหลายๆคนน่ะที่อยู่ในเป็นคนที่มีชื่อเสียง
เนี่ยอย่าไปหลงเชื่อ ครับ
เขาก็จะเอาไปแบบไปโฆษณาในเว็บนิดนึงอะไรเงี้ยโผล่มาหน่อยนึงว่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่
มันจะเป็นอย่างนี้หมดเพราะโลกทุกวันเนี่ย ผมดูแล้วว่าเรื่องการการเป็นสีเทาของ ไอ้เทคโนโลยีเนี่ย
ฮะ
มันอันตรายมาก ผมมองอย่างนั้นเลย
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ